ไหนว่าเดี๋ยวก่อนกูเขียนที่ไหนวะ อะไรนะ เมื่อไหร่อาจารย์จะจังกาบกับลูกศิษย์ล่ะ ไม่มีเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะมาถึงก็ สะบัด powerpoint อย่างรวดเร็วพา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 กูต้องรีบไปกูต้องรีบไปอีฝ่ายประเมินมันสั่งว่าสอนไม่ครบแม่งจะมีผลต่อเงินเดือนกู ตลกกับพวกอาจารย์นะแม่งตลกนะ เนาะผมว่าผมก็ไม่ไว้ใจนะ แล้วก็ไม่ไว้ใจแล้วก็ไม่รับ เด็กป. 6 ก็พอแล้ว อย่างเงี้ยเล่าให้ฟังเรื่องการศึกษาสมัยใหม่นะไม่มีการตัดเกรดอะไรทั้งสิ้นด่วนตัดสินไม่ได้นะครับผู้ใหญ่มีนิสัยเสียคือด่วนตัดสินเอาง่ายๆนะพูดสนุกสนุกเลยนะผมไม่เหลืองไม่แดงนะบอกไว้ก่อนนะ คืออย่างงี้ผมขึ้นแท็กซี่แท็กซี่มันถามผมทันทีเลยพี่เหลืองหรือแดง ผมก็บอกแท็กซี่ไปบอกว่าคุณให้เวลาผมกี่นาที เพราะว่าผมจบระบบการศึกษาไทยครับ30ข้อต้องเสร็จภายใน30นาทีเข้าใจไหม ทำไมต้องด่วนตัดสินขนาดนั้นเห็นยังฮะ ระบบการศึกษาไทยทำลายคนไปเท่าไหร่แล้ว ผมก็บอกผมยังดูไม่จบอ่ะ ถ้าคุณเป็นแดงคุณก็เล่าเรื่องแดงให้ผมฟังให้ผมฟังต่อถ้าคุณเป็นเหลืองคุณก็ทำไมฮะ คุณก็เล่าเรื่องเหลืองให้ฟัง หมดถ้าฟังจบแล้วพี่จะเลือกไหมยัง มันยังมีสีฟ้าสีเขียวสีชมพู ทำไมกูต้องรีบตัดสินด้วยวะ เข้าใจป่ะทำไมกูต้องรีบตัดสินน่ะคุณเป็นครูใหญ่โรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไรอ่ะทำไมต้องมาตัดสินขึ้นรถแท็กซี่ปั๊บมึงถามกูเลยเหลืองหรือแดง เรื่องมันยาวเว้ยเรื่องนี้กูยังดูไม่จบ เรื่องมันยาวอ่ะเรื่องมันยาวมากอ่ะ ใช่ไหมแล้วทำไมต้องเหลืองต้องแดงด้วยอ่ะ นะครับ การบริหารสมัยใหม่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเปลี่ยนไปเยอะสมัยใหม่เขาใช้หลักเขาเรียกว่าฟรุตสลัด แปลเป็นไทยว่าอะไรดีฮะฟรุตสลัด สลัดผลไม้อ่ะ สลัดผลไม้เนี่ยจะต่างกับแยมไหม แยมคืออะไร คุณก็เอาผลไม้หลายๆอย่าง มาแล้วก็ปั่นให้เป็นรสเดียวกันนี่แหละการศึกษาไทย คุณมาจากไหนก็แล้วแต่ เมื่อคุณมาอยู่มหาลัยนี้ของฉัน กูจะปั่นมึงให้ออกมาเนื้อเดียวกัน <laughs> อาจารย์ตื่นเถอะพวกอาจารย์ตื่นได้แล้วพอแล้ว ผมรู้อาจารย์เป็นคนเก่ง ในยุคของอาจารย์ โลกเปลี่ยนแล้วเป็นเด็กบ้างทำงานที่เกี่ยวกับเด็กอาจารย์เป็นอาชีพที่อยู่กับเด็กทำไมไม่เข้าใจเด็ก ทำไมไม่เข้าใจเด็กมีปมด้อยอะไรนักหนาใช่ไหมฮะพอแล้วกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไร ความรักความเมตตาหายไปไหนสอนหนังสือต้องเมตตาไหมครับ เด็กมันคุยแบล็คเบอร์รี่ทำไง เคลี้ยงกระทืบเลย ไม่ใช่ถ้าเป็นผมนะ เด็กมันคุยแบล็คเบอร์รี่ตรงเนี้ยก็อาจจะถามมันว่ารู้จัก iPhone ไหมลูก <laughs> ใช่ป่ะถ้าเด็กมันเล่นแบล็คเบอร์รี่ก็ต้องพิจารณาตัวเราเอง คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัว ไม่อาจารย์ไม่พิจารณาตนเองครับว่าวิธีการสอนตัวเองแม่งห่วย ปิ้ง PowerPoint สอนเหมือนเดิมมากี่ปีแล้ว สอนทำไมอ่ะ สมัยผมอยู่จุฬาผมไม่เลคเชอร์นะผมเลคเชอร์แค่ปีแรกแค่นั้นเอง ผมก็บอกลูกศิษย์ว่าไม่ต้องจดเลคเชอร์อาจารย์เลยรุ่นพี่คุณมีแล้วซีล็อกให้เรียบร้อย มิต้าก็ได้ซีล็อกก็ได้แคนนอนก็ได้มีหลายยี่ห้อโอเคไหม เองสำเนาไปเลยแล้วทำไมครับมาจังกาบกัน มาจังกาบกัน นั่งคุยกันสิมานั่งคุยกัน ผิดถูกไม่มีผิดถูกผมจะไม่สนใจว่าคุณจำเนื้อหาผมได้หรือไม่แต่คุณจบจากวิชาผมไปแล้วคุณมีจิตพิสัยเข้าใจไหมจิตพิสัย มีความรักในวิชามีคุณธรรมโอเคเลย เข้าใจความหมายไหมฮะนั้นฟุตสลัดมันคืออะไรครับ รวม ยังไงก็ได้เด็กมาเล่นแบล็คเบอร์รี่เพราะฉะนั้นการสอนผมจะเป็นอะไรครับ ก็เจอกันในเว็บนะลูก ถ้าเป็นผมก็บอกนักศึกษาว่าเจอกันในเว็บนะการบ้านทุกอย่างอยู่ใน Facebook ของอาจารย์โอเค add friend มาเร็วเข้า add friend <laughs> อ้าวแล้วทำไมแล้วสมมติว่าผมไปที่ไหนก็แล้วแต่นะเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นวิศวะผมสอนนะ เฮ้ยเนื้อหามันก็อยู่ในตำรากันรุ่นพี่เองก็สอนมาถูกป่ะพูดผมไปเจออะไรมาสักอย่างหนึ่งผมก็จะถ่ายรูปโชะแล้วก็ส่งเป็นข้อสอบถามไปว่าจงแตกแรงว่า F1 กับ F2 เท่าไหร่จากภาพที่อาจารย์ถ่ายเอาตาพวกมึงคิดดิ เนี่ยมาสอนพวกคุณเงี้ยผมก็จะถ่ายโครงสร้างอันเนี้ยก็ถามว่ามีแรงบิดเกิดขึ้นที่มุมตรงนี้อย่างไร ส่งภายใน24ชั่วโมงแบล็คเบอร์รี่ เอาจริงไอ้ถูกเหรอ ทำไมเราไม่ลงไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไงดูข้อสอบโง่ๆของวิศวะนะ เนี่ยผมพูดอยู่ประจำเลยผมเข้าไปวิศวะครั้งแรกผมเบลอเลย ผู้อาจารย์ออกข้อสอบแบบนี้กันฮะ มีคานแห่งหนึ่งโอเคไหม สมมติเป็นอาจารย์หญิงของเราเป็นอาคารแห่งหนึ่ง คานแห่งหนึ่งโอเคไหม อันนี้ก็คือขยับไม่ได้อันนี้เคลื่อนไหวได้เขาเรียกว่า degree of freedom ในแกน x ได้เนี่ยแกนของพ่อโตเนี่ยแกน x เนี่ย โอเคไหม x อ่ะแกนโตเนี่ย แกน x ถ้ามีแรงกดลงมา F1 ถามว่า F2 เท่าไหร่ F3 เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ค่าโมเมนต์เท่าไหร่ฮะโมเมนต์ A แล้วก็โมเมนต์ B เนี่ยออกข้อสอบนี้มา100 กว่าปี ผมกลับจากนาซามาเจอข้อสอบอันนี้ของเด็กปีหนึ่งกำลังทำอยู่ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยข้อสอบผมเอาวันนี้วางนะครับแล้วผมถามเด็กว่าจงใช้เวลา1 สัปดาห์ไปถ่ายภาพอันนี้ในชีวิตจริงมาให้ผมดู แม่งอยู่ไหน มันอยู่ที่ไหน อาจารย์พวกมึงก็สอนกันอยู่นั่นแหละมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน สัปดาห์ต่อมาก็ให้พวกมันทำไมครับไปถ่ายรูปโครงสร้างอะไรมาก็ได้แล้วทำไมฮะ แล้วมานั่งออกข้อสอบกัน เป็นที่มาของคำว่าจงออกข้อสอบเองพร้อม เฉลย ใช้สมองส่วนหน้าเยอะไหมครับ สมองส่วนขวาด้วยไหมครับ ไม่มีซ้ายผิดถูกไม่ว่ากัน แต่รุ่นน้องเองซวยแล้วเพราะข้อสอบโหดๆของมึงทั้งหมดกูจะจำไว้ รุ่นต่อไป แต่รุ่นน้องก็ได้เปรียบเพราะว่าผมก็ไม่เอาเปรียบนะข้อสอบผมนี่ไม่มีการไอ้พวกครูบ้าๆจำไหมครับเก็บข้อสอบนะอย่าให้นักเรียนจำข้อสอบได้เพราะกูจะไม่ออกรุ่นต่อไป <laughs> สันดานอาจารย์ <laughs> แล้วระบบอาจารย์นี่มันก็ชั่วร้ายตรงไหนรู้ไหมมันทำอะไรกันไม่ได้ อย่านึกว่าเป็นอธิการบดีคณบดีจะจัดการกับผู้อาจารย์ได้นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย หัวหน้าภาคคือคนรับใช้ประจำภาควิชาเนี่ยออกมา <laughs> ไอตัวแสบแม่งไม่ยอมทำงานให้ภาคเลยอ่ะ ใช่ป่ะ <laughs> แม่งแสบผู้อาจารย์พวกนี้แม่งไม่ทำอะไรทั้งนั้น เนี่ยมันใช้พวกนี้ทำงานเนี่ยพวกนี้เหนื่อยฟรี <laughs> แถมเวลามีเรื่องมาใครซวยครับนี่ โดนด่าใครครับนี่ แล้วนี่ได้อะไร sideline ก็ไม่มีกินเงินเดือนเขาเฉยๆแถมภาระเพียบเลยเนี่ยตบมือให้อาจารย์ผู้เสียสละ เสียสละมากมายเลยนะ เสียสละมากมายเลยเหนื่อยด้วยอาจารย์เนาะอะไรก็ไม่รู้ลูกเมียกูก็ไม่ได้เจอ ดุมึงว่ามึงพวกมึงก็ซัดกูกลับมาแล้วปีต่อไปมึงก็เลิกกูเป็นอีก ไปไม่รอดครับอาจารย์มหาลัยเมืองไทยถ้าไม่มีใครมาแฉพฤติกรรมอย่างนี้ผมว่าไปไม่รอดนะ อาจารย์จะกลายเป็นโจรกันหมดอ่ะโจรขโมยเวลาของนักศึกษาโจรขโมยเวลาของ แผ่นดิน เป็นโจรนะอาจารย์กลายเป็นโจรกันหมด ขโมยคุณงามความดีทั้งหมดเพียงให้เพื่อให้นักศึกษาจำวิชาการของตัวเองได้ และวิชาการของตัวเองวงเล็บล้าสมัยแล้ว โอ้โหพังมากเลยเนี่ยก็เห็นโจทย์ง่ายๆแบบนี้ไหมครับ ไม่รู้นะผมค่อนข้างแหวกวงล้อมนะ ในเกาหลีมันสอนยังไงรู้ไหมฮะ โคตรเจ๋งเลย มันบอกปัญหาของอาจารย์มันมีเยอะมากดังนั้นทั้งประเทศใช้อาจารย์คนเดียวพอ โอ้ อาจารย์แซมซุง คืออย่างนี้ ตอนเช้าสมมติเรียนภาษาอังกฤษ ทั้งประเทศเลยเนี่ยจะมีอาจารย์สอนภาษาอังกฤษขึ้นมา1คนโอเคไหมตัวแอนดรูบิกสอน ก็จะถ่ายทอดสดไปทั่วทั้งเกาหลีครับ ส่วนพวกอาจารย์สงขลาที่อยู่ตรงนี้อาจารย์หาดใหญ่อยู่ตรงนี้คุณก็เปิดทีวีแล้วมีชีตประกอบการสอนเห็นไหมครับคนเดียวครับ คนเดียวครับ อย่างนี้ต้องประเมินไหมคราวนี้ ประเมินได้ไงแม่สอนอยู่คนเดียว แล้วพวกเราที่นั่งเฝ้าจอทำหน้าที่อะไรฮะ คอยตรวจใช่ไหม ครูไทย สอนเด็กทีหนังสือหนาขนาดไหนครับ แม่งแบกกันจนหลังงอเลยนะเด็กอะเด็กป .5 ป .6 แบกกันหลังงอเลยพวกเกาหลีบอกแบกทำซากอะไรเรามึงอยากรู้อะไรก็เป็นชีตแผ่นเล็กๆวันนี้เรียนชีตก็อยู่หลังห้อง สุดท้ายการเรียนการสอนก็เปลี่ยนเป็นระบบครูมอง ไม่ต้องทำอะไรครูมอง ครูอะไรครับ เคยไปโรงเรียนครูม่องไหมก็ทำยังไง เขาจะมีแผ่นชีตอยู่หลังห้อง เด็ก4คนตรงนี้ คนไหนทำข้อสอบ ได้เร็วกว่าก็มาเอาอันใหม่ไปทำเอาอันใหม่ไปทำเอาอันใหม่ไปทำฮะเห็นยัง ของไทยไม่ได้ฮะโง่ๆเซ่อๆต้องสอนพร้อมกันทั้งห้องไอเด็กเรียนเก่งแม่งก็เบื่อเลยคุยก็เลยถูกตีมึงเก่งนักใช่ไหม มึงเก่งนักใช่ไหมอวดดีใช่ไหม ไอเด็กเรียนช้าก็เบลอเลยหันไปคุยถามคนนั้นมึงคุยใช่ไหมมึงคุย ไม่พวกอาจารย์ไม่โง่ขนาดนี้ว่าทำไมมึงไม่ปรับวิธีสอนของพวกมึงทีก็ถามจริงนะขอพูดแรงๆแล้วเพราะมันประเทศมันจะล่มเพราะพวกอาจารย์พวกนี้อยู่แล้วว่าพอแล้ว พอแล้ว สอนกันใหม่ได้แล้ว เนื้อหา what to know นี่ไม่จำเป็นแล้วแต่ how to know เยอะไหมฮะ how to learn น่ะ learn how to learn แล้วมันก็มาส่งผลต่ออะไรอีกส่งผลต่อการศึกษาธรรมะ สันดานกระทรวงศึกษาไทยสันดานอาจารย์มหาลัยไทยเวลาไปศึกษาธรรมะแม่งอ่านอย่างเดียว แต่การจะบรรลุธรรมได้ต้องทำอะไรด้วยครับอ่านอย่างเดียวได้ไหมครับ ไม่ได้ต้องทำไมฮะ ลงมือทำ อ่านหมดเลยหนังสือหลวงปู่หลวงพ่อมีทุกวัดกูอ่านมาหมดแล้ว แล้วทำยัง สันดานอาจารย์น่ะเวลาไปฟังเทศน์ฟังธรรมเจอหลวงปู่หลวงพ่อที่ไหนดีนะแทนที่จะฝึกมันก็ไปนิมนต์ท่านให้ไปสอนลูกศิษย์มัน เข้าใจความหมายไหม แล้วมึงอ่ะมึงเป็นอาจารย์ทำไมไม่ฝึกก่อนน้องไม่ฝึกก่อนน่ะอีแม่ปู อีแม่ปูอีพ่อปู ประเทศมันไปไม่รอดนะ ผลการปฏิบัติธรรมตอนนี้กลายเป็นอะไรครับทุกคนอ่านเข้าเว็บ ใช่ไหมเว็บธรรมะอ่านแล้วก็ทะเลาะด่ากันลั่นเว็บศาสนาเลย ใช่ป่ะแล้วมึงทำยัง และอ่านกับทำไม่พอนะมันต้องมีใครครับผู้รู้จริงด้วย คุณต้องมีอาจารย์นะคุณต้องมีครูครับ ครูในที่นี้ไม่ใช่ครูและอาจารย์นะครูในที่นี้หมายถึงผู้ที่รู้จริง นะคุณจบเกษตรมาปริญญาตรีโอเคไหม แล้วคุณก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีเกษตรแล้วคุณก็ต่อปริญญาเอกจนเป็นด็อกเตอร์เกษตรแล้วคุณก็กลับมารับราชการเป็นอาจารย์สอนที่คอหง มึงรู้ยังวะ แล้วคุณเรียนจบมา20 ปีแล้วแล้ววันนี้โลกเปลี่ยนไปยังฮะ คุณไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาเลย แต่คนเรียกคุณว่าด็อกเตอร์และศาสตราจารย์โอ้โหแค่นี้คุณก็ติดอัตราตัวเองแล้ว ใครด่าคุณก็ไม่ได้คุณโกรธฉันศาสตราจารย์วรพัฒน์แกเป็นเคย วรพัฒน์แกมาจากไหน ไม่มาจากไหนแล้วผมไม่เอาลูกศิษย์คุณแค่นั้น คุณผลิตอะไรมาผมไม่เอาผมเอาลูกชาวนาป .6 ไว้ ใช่ไหมฮะ ที่เขา ขุดเจาะขุดเสียมเป็นใช่ไหมเดินมาในป่าหยิบผักมาได้เลยผักนี้กินได้กินไม่ได้ คุณไปสอนบนดอย ทางเชียงใหม่ ใบไม้มี2ชนิดนะอาจารย์มาลัยก็สอนใบไม้มี2ชนิดไดคอโตมีนะครับมี2อย่างนะครับใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยว โอเค แมวแม่งถ้าไม่ตอบคู่กับเดี่ยวสอบตก ถามจริงๆอ่ะ ภูมิปัญญาแมวเขาเนี่ยเวลาบนป่าเนี่ยเขาแคร์ไหมใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยว